Drop, drop, yo.
มีลูกมีเยอะก็ดี
ไอ้ เย็ดเย่ ยอด
Round muscle bellies. 12 reps.
5 ทีอ่ะก็เซตนี้เซตสุดท้ายถ้าไม่ถึงก็
ต้องเล่นคนเดียวหมดแล้ว
หนึ่งจ้า เดย์ก็สองด้วย เออคือสองเลย เรื่อย เดียวพอแล้ว หก สองที่
กูเล่น3 ทีกว่า
ข้ออยู่ขวา หนึ่ง สปีด เดี๋ยวเรา ไม่ต้องมาหรอก เขาเพ่อ่ะ ไอ้หยอ เขาเรียกว่าแหลม ขอก่อน ว่าแม่ดิ โอ้โหลื่นปื๊ดหนึ่ง สองติดเข่าติดเข่าอย่าห่างตัวสามอย่าห่างตัวสี่ ห้า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเจ็ดจะทำได้ไหม เฮ้ย เทรนเนอร์มา สองทีสองทีต้องมา 15ไปเลยตามคิวดิ สามมาดิ สองที มา ดิ มา สองทีไปดิ มาดิทีเดียว มาดิ มาดิทีสิไป
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5
หนึ่งสองสาม up หนึ่งทีมา หนึ่งสองสาม up สองที หนึ่งสองสาม up สาม perfect สองที
1 2 3เดียว
ไม่เล่นด้วยเหรอครับ
5
ผมเล่นอย่างนี้แหละทุกวันพฤหัส อันนี้
อยู่แล้ว
เขากลับบ้านเร็วเลย ผมว่ากลับเร็วนะแต่เขากลับเร็วกว่าผม
1 2 3
ไม่เฟซหนึ่งที
1 2 3 5
วันสามวิ
แล้วแต่พี่เลยครับ
ทีเดียว เย้จ้า อ๋อนี่คือเล่นแบบค้างแล้วก็แบบขึ้นช้าใช่ไหมไม่ทำหมดแหละ ดีๆดีๆลงเลยหนึ่งสองสาม up เข้ามา
ผมพวกเตงอ่ะอยู่ นี่ไปที่สองครั้งที่สามครั้งอ่ะ
พอหนึ่งสองสาม up สามโอ้ยไม่ต้องไปแตะมันเลยเลือดแตะรูดพอหนึ่งสองสาม up สี่ทีเดียว perfect come on ได้ หนึ่งสองสาม up อุ้ยดูทางนี้
ลงไป
เดี๋ยวครับว่าไอ้นี่มันยุคไหนอะพี่
หนึ่งสอง
ยังไม่เล่นหนังบ้างเลย
สองสองเล่นครับเล่นแล้วมันเป็นเจสสามสอง
อ๋อจอห์นซีน่าก็เล่นแล้วพี่
สี่
ไม่หรอก
ห้าสองสาม เล่นแล้วมันเจส หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอัพ
สองสองสาม
สมาธิ
สามสองสาม สี่สองสาม เนี่ย นับแบบเนี้ยเนี่ยนับแบบเนี้ยพี่ กูนับมือครับ
เอาฉากแล้วนับนะไม่ฉากไม่นับนะ
โอ้แล้วสองแผ่นท้าย
หนึ่งสองสามอย่าไปแตะเลยอย่าแตะ แตะสองสาม หนึ่ง วันนี้วันพฤหัสแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไอ้เงี้ยเอ้ยมาเอ้ยมาเร็วเอ้ยมา
หนึ่งสองสามไป เฮ้ยแม่
ดึงดี ฮะ ทำที่เครื่องได้ไง
เออไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวสติลเลยเดี๋ยวเลย
โอ้โหไม่ขาเลย สองสองสามไป
แม่ก่อนก่อนเอาอะไรก่อน เอามือดันลงมือปิดเอาให้เขารู้สึกมั่นใจ
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาดีครับมา ไป หนึ่งสองสาม สองสองสาม สามสองสาม
เอาคุณภาพแม่กี่ทีไม่เป็นไรเอาให้มัน
สอง
perfect พอแม่ ข้อศอกก็คือมันเรารักษาร่างกาย
หนึ่งสองสาม ลงไป หนึ่งสองสาม ลงไปเลยสุดท้ายเลย
เลยเลยก่อนจับตลอดจับตลอด มั่นใจมั่นใจ ตัวนี้ต้องจับตลอด
มา หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวคนหน่อย
หนึ่งสอง เดี๋ยว ไม่ดับอ่ะเจ๊
ลงมาลงมาอีกโอเค
ทีเดียว
แล้วคนนี้เติมเก่ง เรียนด้วย เป็นคู่อ่ะ ถ่ายรูปเองนะถ่ายไว้แล้วถ่ายรูปเองจะรู้อย่าง ถ่ายได้3 4 5 6 7เชื่อแม่ทำได้ ก่อนแล้ว
ไม่ดับไม่หนักไม่มีอะไร
ฮัลโหลครับโอเค ก็ออกไปแต่เช้าพี่ซื้อของนะผมมาส่งพี่ผมต้องวิ่งเข้าโรงงานก่อนนะ นะครับ ออกไปเอาของแต่เช้าไงพี่บางนาแล้วต้องวิ่งมาให้พี่อ่ะ ฮัลโหลครับ อ๋อต้องวิ่งเข้าไปเอาของที่บางนาก่อนพี่ ที่โรงงานอ่ะ ก็ออกจากโรงงานครับต้องรอพี่
แต่แนวนอนเนี่ยจะสวย
น่าจะบ่ายแล้ว
แต่ถ่ายที่แบบว่ามันไม่ค่อยได้ติดอ่ะมันจะมาหมุนหมุนแล้วก็ไล่ลงมาจะสวย
เริ่ม
มันไปแซวม่วงไม่ได้แถวเนี้ยแล้วลงออกแถวบ้านไปแล้วพาดู แถวนี้ไม่มีตรงนี้เจ๊ง
พี่เจเติมหน่อยพี่ โอเค